วันนี้เนี่ยจำนวนวัคซีนที่เราได้รับมาเฉพาะล็อตสัปดาห์นี้นะครับเราก็มี จำนวนเพียงพอใน 3-4 วันแรกเนี่ยดูจำนวนเนี่ยเพียงพอแค่ 3-4 วันนะครับแต่อย่างที่ผมบอกว่าเราจองไว้เป็นล็อตละ 15 วันเป็นชุดแต่ละชุดนะครับแล้วก็ในรอบเดือนมิถุนายนเนี่ยผมอยากให้เห็นภาพว่าทั้งเดือนเนี่ยมีคนจองฉีดวัคซีนไว้ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 67,000 คน นะครับ โปรแกรมที่เราได้วัคซีนมาขนาดนี้เนี่ย 49,000 นะครับเหมือนกับว่ายอดมันยังขาดเหลือๆกันอยู่แต่ว่ามันจะมีบางส่วนที่จะมีไปฉีดที่อื่นบ้างแล้วก็ไม่สะดวกมาฉีดบ้างเพราะฉะนั้นถ้าการดูปัญหาในภาพรวมเนี่ยมันน่าจะพอไปกันได้ประการต่อมาในล็อต15 วันเนี่ยจะเห็นว่าช่วงวันแรกๆเนี่ยจะมีคนจองเยอะ พอไปวันท้ายๆเนี่ย ลดลงตามลำดับ ก็จะมีคน10 คนบ้าง20 คนบ้างเพราะฉะนั้นคนที่จองมาช่วงท้ายๆเนี่ยอาจจะยกรถไปรวมกับสัปดาห์ถัดไปหรือเดือนถัดไปเพราะฉะนั้น ในช่วงของการเปิดรอบ สัปดาห์แรกหรืออาทิตย์แรกของนครศรีธรรมราชเนี่ยผมคิดว่าไม่มีปัญหาการจัดการวันนี้เราพร้อมกันทั้งหมดทั้ง 25 แห่งเนี่ยเริ่มฉีดได้พร้อมกันทั้งหมดเมื่อเช้าเมื่อวานเนี่ยก่อนที่จะมีการฉีดได้มีให้ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยลงไปตรวจสอบทั้ง 23 อำเภอใน 25 จุดที่เราเปิดนะครับทุกคนรายงานว่ามีการเตรียมความพร้อมทั้งเรื่องสถานที่ ทั้งเรื่องบุคลากร ทั้งเรื่องของการจัดการขั้นตอนต่างๆเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานที่สำคัญเนี่ยวันนี้เราได้ทางทีมแพทย์ ทางนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเนี่ยกำชับให้คุณหมอเนี่ยลงมาดูแลทุกจุดเนี่ยอย่างทั่วถึงเพราะฉะนั้นระบบที่คิดว่าอะไรที่จะเกิดขึ้นในการจัดการเนี่ยเราสามารถจัดการได้และโดยเฉพาะเป็นการวันนี้ของนครเนี่ยเห็นภาพว่าการเตรียมรับสำหรับอาการไม่พึงประสงค์หรือคนที่มีอาการผิดปกติเนี่ยก็ได้มีทีมแพทย์เนี่ยเข้ามาดูแลอยู่แล้วนะครับ
ถ้าหากกรณีที่มีการเลื่อนวันในการฉีดตรงนี้เราบริหารจัดการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนยังไงเพื่อความสบายใจเพราะหลายคนมองนี่ตั้งใจที่จะฉีดแล้ว
ครับ ครับก็อย่างมากมันเป็นอย่างนี้ครับคือเราจะดูกันคงไม่ใช่ดูกันเป็นวันๆแหละเราดูกันเป็นรถ3วันตอนนี้นะรถที่เราดูว่าให้พี่น้องมั่นใจครับวันนี้ใครที่มีคิวฉีดวัคซีนวันที่7วันที่8วันที่9อันนี้มีแน่นอนนะครับกำลังดูยอดว่าเดี๋ยวเย็นนี้ถ้าคนนี้มาฉีดจำนวนเท่าไหร่เนี่ยผมอาจจะยืนยันไปถึงวันที่10นะครับ มันจะมี2ประเภทคือว่าแต่ละวันเนี่ยจะยืนยันไว้ไปล่วงหน้าใน3วันและเราจะแจ้งคนที่ล่วงหน้าวันที่4เนี่ยถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเราก็จะนัดขยับไปแต่ละวัน ก็สรุปว่าใครที่จะต้องโดนขยับเนี่ยจะรู้ล่วงหน้า3วัน นะครับใครที่ไม่รับแจ้งเนี่ยถือว่าคุณมาตามคิวนั้นๆใน3วันนะครับเพราะฉะนั้นจะมองภาพเหมือนกับว่า แต่ละวันเนี่ย มันอาจจะมีขาดเหลือนิดหน่อยแต่ถ้ามองเป็นรายสัปดาห์เนี่ย <coughs> เรายังบริหารจัดการได้ตามเป้าหมายที่เราวางไว้ครับขณะนี้
ที่จองสักครู่ท่านผู้ว่าบอกว่า 60,000 กว่านี่คือรวมกับกลุ่มทั่วไปแล้วด้วยใช่ไหมคะ
รวมทุกกลุ่ม 67,000 ทีนี้มันจะมีบางส่วนที่ว่า เป็นโควต้าของซีโนแวคเนี่ยที่ให้มาเพิ่มเติม <coughs> เราก็อาจจะแบ่งว่าคนที่เป็นเจ้าหน้าที่คนที่เป็นด่านหน้าคนที่ต้องไปบัตรเนี่ยอาจจะต้องมาใช้ซีโนแวคในบางส่วนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราจะถามความสมัครใจและก็ดูประกอบคุณหมอแต่ละที่เนี่ยก็จะมีดูแลตรงนี้อยู่ด้วยนะครับแต่ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นแอสตราเซเนกาที่เป็นล็อตมานะครับก็ตอนนี้ต้องดูว่าหลังจากสัปดาห์นี้ <coughs> การบริหารวัคซีนการส่งต่อวัคซีนนั้นจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือไม่วันนี้ก็อยากให้ชาวนครมั่นใจว่า7 8 9 10 ที่ท่านจองไว้เนี่ยขอติดตามข่าวคราวแต่ละวันนะครับของวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็อาจจะแจ้งข่าวสำหรับคนที่วันที่ 11 12 ให้ทราบว่าจะต้องเตรียมการอย่างไรคือล่วงหน้า 3 วันอย่างน้อยนะครับ พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่นั้นจะถ้าดูคิวแล้วเนี่ย ก็จะไปเดือนสิงหาคมกับเดือนกันยายนเป็นส่วนใหญ่แล้ววันนี้ ในล็อตที่จองเนี่ยมันจองได้ถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับแล้วเราก็หมอพร้อมก็ปิดจองไปวันนี้เรารับแมนนวลไปเนี่ยรายทั่วไปส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนักอยู่ที่เดือนสิงหาคมกับเดือนกันยายน เข้าใจว่าเดือนกันยายนนั้น ยอดในการฉีดต้องเป็น 4-5 แสน แล้วก็มีการซักซ้อมมีการเตรียมความพร้อม เราเนี่ย เตรียมไว้วันปกติเนี่ยวันละ 15,000 ในช่วงสิงหาคมกันยายนเนี่ยต้องยกระดับเป็นวันละ 20,000 เพราะในวันละ 20,000 เนี่ยในยอด 4-5 แสนนั้น 30 วันเราเอาอยู่เราทำได้นะครับอันนี้คือแผนที่เราซักซ้อมไปแล้วเพราะฉะนั้นทุกคนต้องจบในวันที่ 30 กันยายนถ้าวัคซีนมาตามจำนวน 1 ล้านโดสในเป้าหมายนครศรีธรรมราช1 ล้านคนนะครับ
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนายไกรศร วิศิษฎ์วงศ์กับผมในนามของชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชและคณะดำเนินการการจัดบริการการฉีดวัคซีนโควิด -19 ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 ภาคประชาชนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชในวันนี้ ตามสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดของโรคติดต่อโควิด -19 มาโดยตลอดทั้งในระดับโลกระดับประเทศซึ่งในประเทศไทยก็มีการแพร่ระบาด ในภาคส่วนของประเทศลงมาถึงองค์กรกลุ่มกิจกรรมต่างๆในชุมชนและประชาชนทั่วไปในระดับครัวเรือนซึ่งส่งผลกระทบ ต่อเศรษฐกิจและภาพรวมของประเทศสำหรับจังหวัดนครศรีธรรมราชมีการติดต่อและแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 มารอบ 3 ตั้งแต่เดือนเมษายนจำนวนเพิ่มขึ้นตามคลัสเตอร์ต่างๆเช่นตลาดสด วงกิจกรรมต่างๆในชุมชนซึ่งทางจังหวัด สำนักงานป้องกันควบคุมโรคโรงพยาบาลและหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันอย่างแข็งขันเพื่อควบคุมและป้องกันการระบาดของโรคทำให้ผู้ติดเชื้อรายใหม่ลดลงเรื่อยๆอย่างต่อเนื่อง นอกจากการป้องกันตัวอย่างเคร่งครัดแล้วอีกทางหนึ่งที่เป็นการป้องกันและควบคุมโรคโควิด -19 คือการฉีดวัคซีนซึ่งกระทรวงสาธารณสุขได้รณรงค์ให้ประชาชนฉีดวัคซีนและจัดสรรวัคซีนให้จังหวัดต่างๆเพื่อให้บริการ ทั้งบุคลากรกลุ่มบริการที่มีความเสี่ยงในการสัมผัสโรคและประชาชนจัดลำดับในการฉีดวัคซีนตามความเสี่ยงความรุนแรงและการเสียชีวิตดังนั้นกลุ่มแรกสำหรับประชาชนจึงเป็นผู้สูงอายุและผู้เจ็บป่วยโรคเรื้อรัง7โรคได้แก่โรค ทางเดินหายใจขั้นรุนแรงโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคไตวายเรื้อรังโรคหลอดเลือดสมองโรคมะเร็งโรคเบาหวานและโรคอ้วนซึ่งเปิดการลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อมผ่านระบบอสมหน่วยบริการสาธารณสุขใกล้บ้านและโรงพยาบาลที่ได้รับการรักษาตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2564 และจะเริ่มฉีดเข็มแรกในวันที่ 7 มิถุนายน 2564 คือวันนี้และจัดบริการอย่างต่อเนื่องโดยไม่เว้นวันหยุดราชการไปตลอดจนถึงสิ้น ปี ในการนี้โรงพยาบาลมหาราชและหน่วยราชการต่างๆนะครับจึงที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐเอกชนได้เตรียมการฉีดวัคซีน สำหรับภาคประชาชนนอกสถานที่ในครั้งนี้โดยได้รับความอนุเคราะห์สถานที่คือโรงละครจากนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยตลอดจนจัดช่วยจัดสิ่งอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่มารับบริการ โดยในระบบที่เตรียมไว้สามารถจัดบริการฉีดวัคซีนได้ถึงวันละ 1,000 และสามารถเพิ่มได้เป็นถึงประมาณ 3,000 คนต่อวันนะครับทั้งนี้โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการทดสอบระบบบริการเมื่อวันที่ 4 มิถุนายนเพื่อให้ความมั่นใจว่าในการนี้สามารถให้บริการฉีดวัคซีนได้อย่างสะดวกรวดเร็วปลอดภัยโดยการจัดทีมแพทย์พยาบาลพร้อมเครื่องมืออุปกรณ์และระบบส่งต่อในการช่วยเหลือกรณีเกิดอาการไม่พึงประสงค์อย่างต่อเนื่องบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชประธานในพิธีได้กล่าวเปิดงานบริการการฉีดวัคซีนโควิด -19 ภาคประชาชนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชขอบคุณครับ
ท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ คุณกนกพรเดชเดโช ท่านนายอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชท่านวิทยาเขียวรอด ท่านผู้บริการโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช ท่านนายแพทย์ทรงเกียรติเล็กตระกูลนะครับ ผู้แทนหอการค้า ผู้แทน สาธารณสุขจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการแพทย์เจ้าหน้าที่บุคลากร พี่น้องที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ต้องถือว่าเป็นวันประวัติศาสตร์ของพวกเราอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งบรรยากาศอย่างนี้ผมคิดว่า มันคงหาไม่ได้แล้ว แล้วก็ในอนาคตจากนี้ไป สิ่งที่เราทำวันนี้จะเป็นชะตากรรมร่วมของมนุษยชาติ เป็นความผูกพันของคนนครศรีธรรมราชที่ได้มานั่ง ในที่ประชุมแห่งนี้ เพื่อจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ในการช่วยเหลือ มนุษยชาติด้วยกัน วันนี้ที่ท่านตัดสินใจมาฉีดวัคซีนผมอยากจะเรียนว่า อย่างน้อยมีประโยชน์3ประการ ประการที่1คือการช่วยดูแลสุขภาพ ของเราเอง ซึ่งคำว่าตัวเราเองนั้น หมายถึงครอบครัว <coughs> หมายถึงญาติพี่น้อง ที่เกี่ยวข้องกับเรา การได้รับวัคซีนนั้นจะทำให้ตัวเราเองนั้นมีความปลอดภัยนี่คือประการที่1ประการที่2การฉีดวัคซีนของท่านในวันนี้ เป็นการช่วยผู้อื่น โดยทางอ้อมเหมือนกัน นั่นหมายถึงว่าเรา จะไม่เป็นแหล่งแพร่ระบาดเราจะไม่เป็นคนแพร่ระบาดเพราะเราสามารถหยุดยั้งยุติการติดเชื้อได้ในระดับหนึ่ง เราจึงสร้างประโยชน์ให้กับเพื่อนมนุษย์ สร้างประโยชน์ให้กับคนอื่น เป็นประโยชน์ประการที่สอง ประโยชน์ประการที่สาม คือเราได้ช่วยสังคม ได้ช่วยประเทศไทย ให้เกิดความเชื่อมั่นในการขับเคลื่อน สร้างเศรษฐกิจ สร้างการพัฒนาต่างๆให้เป็นที่ยอมรับของคนในประเทศก็ดี คนที่เดินทางมาจากต่างประเทศด้วยก็ดี ซึ่งตรงนี้จะเป็นอนาคตของลูกหลานของเรา นี่คือเบื้องต้นสั้นๆ3ประการที่อยากจะบอกพี่น้องว่าท่าน ได้ช่วยทำประโยชน์ให้กับสังคม ท่านได้ช่วยทำประโยชน์ให้กับประเทศไทย ที่ผ่านมาพี่น้องคงนึกภาพออกนะครับว่านอกจากความเจ็บไข้ได้ป่วย ที่เราต้องเผชิญกับโรคโควิด -19 นั้น เรายังต้องกังวล กับการลุกลามการแพร่ระบาดของเชื้อโรคนี้ บ้างก็ไม่ได้ป่วยหรอกครับแต่ด้วยความกลัว มันทำให้เรา เครียดทำให้เรากังวลตัดสินใจต่างๆเนี่ยไม่ได้เลย ประการต่อมาพอมีโรคโควิดนั้นจะทำให้ วิถีชีวิตของเรา เปลี่ยนแปลงไปในเรื่องของความเป็นอยู่ก็ดี ในเรื่องของการที่จะมีรายได้หากินแต่ละวันก็ดี ในเรื่องที่เราจะมีปฏิสัมพันธ์ในสังคมที่จะเชื่อมโยงกับคนต่างๆสร้างความยั่งยืนสร้างการพัฒนาที่ยั่งยืนนั้นก็มีปัญหากระทบไปหมด วันนี้พี่น้องที่มาฉีดวัคซีนนั้น ท่านเปรียบเสมือนฮีโร่ เปรียบเสมือนคนที่ทำประโยชน์ หลายครั้ง หลายคน หลายเวลาที่ผ่านมาบางทีเรายังคิดไม่ออกว่าเราได้ทำบุญอะไรบ้าง วันนี้แหละครับเป็นวันที่ชัดเจนที่สุดที่ท่านได้ทำบุญสร้าง กำลังใจให้ตัวเอง สร้างความรู้สึกที่ดีให้กับคนอื่น สร้าง ความยิ่งใหญ่ความเชื่อมั่นให้กับสังคมและประเทศไทย ผมในนามของพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชและในนามผู้ว่าราชการจังหวัด จึงต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกคนที่ตัดสินใจฉีดวัคซีนวันนี้ทุกๆคน เป็นการได้ทำประโยชน์ร่วมกันและอยากให้ความรู้สึกตรงนี้ เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราทุกคน เป็นความภาคภูมิใจกับคนในครอบครัวด้วยที่จะช่วยกันทำความดีในครั้งนี้ อย่างไรก็ดีในการฉีดวัคซีนนั้นอย่างที่พิธีกรเล่าให้เราฟังว่าวัคซีน คือมาตรฐานสากลที่ชาวโลกทั้งหมดเนี่ยใช้ในการป้องกัน โรคโควิดในครั้งนี้ แต่เรายังไม่รู้ว่าสถานการณ์อะไรที่จะเกิดขึ้นอีกในอนาคตจะเลวร้ายอย่างไรไม่รู้แน่ แต่ที่รู้แน่ๆเรามีภูมิคุ้มกันแล้ว ในภูมิคุ้มกันนั้นจะ คุ้มกันคนได้ทุกๆคน แต่จะได้มากได้น้อยนั้นขึ้นอยู่กับแต่ละคน คนที่มีอายุมากขึ้นก็อาจจะมีจุดเสี่ยงเรื่องอื่นๆที่มีโรคอื่นเข้ามาแทรกซ้อน สิ่งที่ดีที่สุดวันนี้เราสร้างความสบายใจให้ตนเองสร้างความสบายใจให้คนอื่นแล้ว เราต้องทำต่อไปว่าเมื่อเราก้าวขึ้นขั้นนี้แล้ว ทำอย่างไรให้เราอย่าเป็นผู้สัมผัส ทำอย่างไรให้เราอย่าเป็นผู้ที่ต้องไปใกล้ชิดคนที่ติดเชื้ออีก เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราหลุดออกมา อีกระดับหนึ่ง ต้องรักษาคุณภาพตรงนี้ไว้ให้ได้ดีที่สุดจึงอยากจะฝากบอกกับพี่น้องว่า แม้ว่าฉีดวัคซีนแล้วขอให้การปฏิบัติของสังคมของเรานั้นเป็นมาตรการที่เราป้องกันร่วมกันที่เรากำหนดไว้ทั้งเรื่องของการเว้นระยะห่าง เรื่องของการสวมหน้ากาก เรื่องของการที่จะต้องล้างมือ เรื่องของการที่จะต้องวัดอุณหภูมิไปไหนมาไหนหรือลงทะเบียนตามที่เขาต้องการที่จะตรวจสอบ ตามแต่ละที่แต่ละทางแต่ละชุมชนแต่ละสังคม ตรงนี้จะเป็นเขาเรียกว่า จะเป็นเรื่องปกติ ที่เราเรียกว่าชีวิตวิถีใหม่ เพราะฉะนั้นชีวิตวิถีใหม่นั้นมันจะมีความเป็นระเบียบมีความตื่นตัวที่สำคัญที่สุดนะครับคำคำนี้ คือทุกคนมีภูมิคุ้มกัน ถ้าแต่ละคนมีภูมิคุ้มกันแล้วในครอบครัวก็มีภูมิคุ้มกัน ถ้าแต่ละครอบครัวมีภูมิคุ้มกันแล้วในชุมชนในหมู่บ้านเราก็มีภูมิคุ้มกัน ถ้าแต่ละหมู่บ้านมีภูมิคุ้มกันแล้วในแต่ละตำบลอำเภอก็มีภูมิคุ้มกันและจังหวัดก็จะมีภูมิคุ้มกันทั้งหมด วันนี้ทุกคนคือหุ้นส่วนที่สำคัญของนครศรีธรรมราช เป็นหุ้นส่วนทางใจ เป็นการลงทุนด้วยหัวใจ และก็ใช้หัวใจนี้เป็นพลังในการสร้างความรู้สึกที่ดีให้กับคนอื่นๆ ก็อยากให้ พี่น้องที่ฉีดวัคซีนและลูกหลานทั้งหมดนั้นมีความภาคภูมิใจด้วยกันที่เราได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในการขับเคลื่อนต่อสู้กับโรคระบาดที่แพร่อยู่ในปัจจุบันนี้ในโอกาสนี้ผมต้องขอขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ให้ความอนุเคราะห์สถานที่ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชที่ได้เตรียมทั้งบุคลากร อุปกรณ์ต่างๆให้การบริการต้องขอบคุณหน่วยงาน หลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในวันนี้นะครับที่มาช่วยกันขอให้การดำเนินการวันนี้และวันต่อๆไปเป็นไปด้วยความราบรื่น และอยากจะฝากประชาสัมพันธ์ต่อๆไปว่า ความรู้สึกกังวลว่า จะได้วัคซีนมาไม่ทันหรือวัคซีนมาไม่ครบนั้นสำหรับนครศรีธรรมราชนั้นผมอยากจะเรียนกับพี่น้องว่าขอให้มั่นใจ ในการบริหารจัดการ พี่น้องจองวัคซีนเนี่ยเป็นล็อตละ15วัน ในแต่ละล็อตในแต่ละห้วงเวลานั้นท่านมาทันแน่นอน เราจะบริหารกระจายให้เร็วที่สุด นครศรีธรรมราชจะมีนโยบายอยู่3ข้อ ในเรื่องวัคซีนกระจายให้เร็วตรงเป้าหมายและให้ทั่วถึงตรงนี้จะเป็นพันธกิจที่เรายึดมั่นเพื่อทำให้พี่น้องสบายใจ3วันแรก อยู่ใน ตารางที่เราวางแผนไว้ทุกอำเภอ วันที่4ถึงวันที่15ในช่วงล็อตแรกอาจจะมีกระทบบางวัน แต่ว่าภายใน15วันแรกที่คนลงทะเบียนไว้ท่านต้องได้ฉีดวัคซีนให้ครบภายใน15วัน เราจะพยายามอย่างยิ่งที่ให้เป็นไปตามตารางให้ได้มากที่สุดเพื่อให้พี่น้องเพราะเราได้รับความร่วมมือจากหลายภาคส่วนที่ลงมาช่วยกัน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านกนกพรเดชเดโช ไม่รอช้าวันนี้จองวัคซีนทางเลือกเผื่อไว้ให้พวกเราอีก 100,000 โดสครับ อยากให้พวกเราปรบมือขอบคุณกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดด้วยครับ ตรงนี้เป็นเสน่ห์และเป็นความภาคภูมิใจของความเป็นชาวนคร และยังมีภาคส่วนต่างๆที่พร้อมจะดูแลช่วยเหลือนะครับวันนี้เราเตรียมฉีดวัคซีนเนี่ยเตรียมกันไว้ตอนแรกในตารางเนี่ยประมาณ504คนทราบเมื่อเช้าเนี่ย บางคนก็ไปฉีดเรียก่อนแล้วบ้างก็เหลือว่า400กว่าคนนะครับแล้วดูว่าเดี๋ยวมาจริงเนี่ยกี่คนเพราะฉะนั้น วันหลังๆที่มันมีจำนวนน้อยๆเนี่ยเราอาจจะยุบวันขึ้นมาเพื่อได้ทำหน้าที่ได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลครับได้พร้อมๆกันทั้งหมด เราตั้งเป้าว่า30 กันยายน เราต้องเดินไปสู่เป้าหมายพร้อมกันทั้งจังหวัดนครศรีธรรมราชครับในโอกาสนี้เพื่อ ให้เห็นว่าเป็นพลังของเราทุกๆคนที่ร่วมใจกันในวันนี้ก็ขอเอาหัวใจเอาความรู้สึกของเราทุกคนมารวมกัน ร่วมกันเปิด การบริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 ให้กับพี่น้องประชาชนของอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชให้เป็นไปด้วยความราบรื่นและขอเปิดการบริการณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะนายไกรศร วิศิษฎ์วงศ์นะคะ